ในวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับสามเทคนิคในการสร้างรายชื่อออนไลน์ ซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะไม่เก่งออนไลน์เลย คุณจะเปิด Account Facebook ใหม่ก็ตาม คุณจะสามารถสร้างรายชื่อได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ผมเคยสอนเทคนิคนี้นะครับให้กับลูกทีมคนหนึ่งนะครับ เปิด Account Facebook ใหม่เลยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ วันทำรายชื่อถึง Maximum ที่ Facebook นะครับให้ได้นั่นก็คือ ห้าพัน รายชื่อ ฟังไม่ผิดนะครับ สามสิบ วัน ห้าพัน รายชื่อ และเป็น Good Qualified Name List ความหมายก็คือเป็นรายชื่อที่ดี เป็นรายชื่อที่ถูกคัดสรรมาแล้วนะครับ และเป็นรายชื่อที่สามารถที่จะไปต่อยอดทางธุรกิจได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการที่จะสร้างรายชื่อ ห้าพัน รายชื่อภายใน สามสิบ วันนะครับ ยี่สิบ นาทีหลังจากนี้ตั้งใจฟังให้ดี ถ้าเกิดคุณพร้อมแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งครั้งพิมพ์คำว่าพร้อมแล้วมาในแชท อันนี้พิมพ์ยากนิดนึงนะครับ แต่อยากให้พิมพ์นะครับ พร้อมแล้วมาในแชทนะครับ วันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าในธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะธุรกิจเครือข่ายนะครับ การสร้างรายชื่อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในธุรกิจทั่วไปเราเรียกกันว่า lead lead นะครับ lead ก็คือการสร้างว่ารายชื่อว่าที่ลูกค้า ถ้าวันนี้คุณไม่มี lead คุณจะไม่สามารถสร้างรายชื่ออะไรเลยได้ บริษัทไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนจะใหญ่แค่ไหนนะครับ แผนกแผนกเดียวที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทก็คือ Sales and Marketing เห็นด้วยไหมครับ Sales and Marketing เป็นแผนกเดียวนะครับที่สร้างรายชื่อสร้างรายได้ให้บริษัท เพราะเขาจะเป็นคนออกไปหาลูกค้า แล้วเมื่อเกิดการสั่งซื้อเกิดลูกค้าใหม่ เมื่อนั้นต่างหากครับ ถึงจะสามารถสร้างรายได้ให้บริษัทด้วย วันนี้คุณทำธุรกิจเครือข่าย คุณคิดว่าธุรกิจเครือข่ายคืองานขายของเล่นๆ คืองานพาร์ทไทม์สบายๆทำ หรือคุณตั้งใจทำธุรกิจเครือข่ายเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณ เพื่อสร้างรากฐานธุรกิจที่มั่นคง ถ้าคำตอบคือคุณต้องการเปลี่ยนชีวิตคุณ คุณต้องการได้รากฐานชีวิตที่มั่นคง คุณต้องคิดแบบธุรกิจใหญ่ครับ วันนี้นะครับธุรกิจใหญ่ทุกธุรกิจต้องการว่ารายชื่อว่าที่ลูกค้า ภาษาการตลาดเขาเรียกว่า lead ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการสร้าง lead แบบมืออาชีพ สร้าง lead แบบ unlimit และสร้าง lead นะครับ lead นะครับ หรือรายชื่อที่คัดสรรมาแล้วด้วย สาม เทคนิคนี้กันครับ เทคนิคที่หนึ่งครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เทคนิคนี้ผมเรียกว่าเทคนิคเชิงรุก เชิงรุกครับนะครับ เอาเป็นว่าเรานะครับเขาเรียกว่า เราควบคุมผลลัพธ์ทุกอย่างได้จากเทคนิคเชิงรุก ความหมายก็คือเราเป็นคนบุกออกเองครับ เรากำหนดทุกการกระทำทุกการลงมือทำ ผมอยากให้ทุกๆคนจินตนาการนะครับ วันนี้ถ้าเราไม่พูดถึงการเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่าย ถ้าเกิดคุณเปิดร้านกาแฟ คุณเปิดโรงพิมพ์นะครับ ที่จะพิมพ์หนังสือนะครับ แบบนี้นะครับ หนังสือนะครับ คุณเปิด ร้านตัดเสื้อ ร้านตัดเสื้อนะครับ คุณเปิดร้านตัดเสื้อ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคืออะไร แน่นอนหลังบ้านครับ คุณต้องไปทำสินค้า คุณต้องทำบริการคุณให้ดี แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องวิ่งออกหาลูกค้าครับ คุณเปิดโรงพิมพ์ คุณโทรหาเพื่อน เฮ้ย มีงานพิมพ์ไหม รู้จักใครทำงานพิมพ์ไหม คุณตัดเสื้อ เฮ้ย เนี่ยเราตัดเสื้อนะ ใครรู้จักคนที่ต้องการเสื้อแบบนี้บ้างนะ คุณวิ่งออกไปหาลูกค้า คุณไปหาซิว่านะครับ ย่านไหนที่เขาขายเสื้อกันดี สมัยก่อนตอนที่ผมเป็นยังวัยรุ่นเนี่ยต้องไปขายโบนันซ่านะครับ ยุคถัดมาไปขายกันประตูน้ำแพลทินัม ตอนนี้ไม่ขายเหล่านั้นแล้วนะฮะ คุณก็ต้องไปหาที่ที่มันมีคนอยู่เพื่อคุณจะได้ present แล้วก็นำเสนอสินค้าของคุณ วันนี้คุณเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายนะครับนะครับแน่นอนคุณจะต้องสร้างรายชื่อแบบเชิงรุก การสร้างรายชื่อแบบเชิงรุกบนโลกออนไลน์ทำอย่างไร ผมบอกได้เลยนะครับ เทคนิคนี้ทำง่ายมาก และถ้าเกิดใครวางแผนทำธุรกิจ แล้ววางแผนแบบนี้ทุกวัน ภายใน สามสิบ วันนี้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจของคุณอย่างชัดเจน คุณจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ห้า เท่า สิบ เท่าอย่างชัดเจน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับนะครับ เทคนิคการสร้างแบบเชิงรุกก็คือ หนึ่ง นะครับ คุณเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็น Facebook ครับ กลยุทธ์การสร้างรายชื่อแบบเชิงรุกก็คือคุณเพิ่มรายชื่อจากเพื่อนของเพื่อนคุณ คุณจินตนาการภาพนี้นะครับ ถ้าวันหนึ่งมีคน add คุณมา คุณ add friend คุณมา แล้วคุณเข้าไปดู แล้วมันจะมีเขียนข้างล่างว่า mutual friend หรือมีเพื่อนร่วมกัน ถ้ามีเพื่อนร่วมกันเป็นนาย A ซึ่งนาย A เป็นคนที่เครดิตดี เป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่ nice เป็นคนที่นิสัยดี เป็นเพื่อนสนิทคุณอ่ะ คุณรับ add ได้อย่างง่ายดายจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นี้เราใช้ในเชิงกลับกันครับนะครับ ผมจะเข้าไปดูในเพื่อนของผม ปัจจุบันผมมีเพื่อน สามพันห้าร้อย คนนะครับ ไม่รวมเพื่อนในธุรกิจเดียวกันนะครับ ผมจะไปดูว่าเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจเดียวกันเนี่ยมีใครบ้าง แล้วคนไหนเป็นคนที่เป็น center of influence เป็นเขาเรียกว่ามีมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างนะครับ ผมจะเข้าไปดูเพื่อนของเขา ซึ่งผมไปเจอคุณ A ครับ คุณ A เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าประธานนิสิตเลยนะ ตอนเรียนนะทำกิจกรรม ปัจจุบันทำงานนะครับดีนะครับ อยู่บริษัทใหญ่รายได้ดีนะครับ ผมจะเข้าไปดูเพื่อนของคุณ A ผมก็จะไปนั่งดูชื่อครับว่าเพื่อนของคุณ A มีใครบ้าง พอผมเห็นปุ๊บ คนนี้ดูน่าสนใจ ผมคลิกเข้าไปดูโปรไฟล์เขาย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือนครับ ว่า สาม เดือน หก เดือนนี้เขา active บนโซเชียลไหม เขาโพสต์เรื่องที่ benefit ไหมนะเขามีมีเขาตรงโปรไฟล์ของว่าที่ลูกค้าลูกทีมที่คุณต้องการไหม ถ้าคำตอบคือตรงผม add เลยครับ ผมทำแบบนี้ครับนะครับ ผมแบ่งเลยครับ วันหนึ่งทำประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ รายชื่อนะครับ แต่อย่า add พร้อมกัน ห้าสิบ รายชื่อนะครับ ให้ทำแบบนี้ช่วงเช้าครับ สิบ รายชื่อ เที่ยง สิบ รายชื่อ เย็น สิบ รายชื่อ ก่อนนอน สิบ รายชื่อ ทำแบบนี้ทุกวัน ทำแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมนะครับ วันนี้เราทำธุรกิจเครือข่ายเพื่อต้องการเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิต คุณต้องทำธุรกิจนี้เหมือนธุรกิจ นะครับ คุณเซตตารางในการ add เพื่อน สิบ คนต่อช่วงเวลา สี่ ช่วงเวลาต่อวัน ง่ายสุดๆเลย ใครคิดว่าเทคนิคนี้ง่ายมากๆ พิมพ์ว่าง่ายมากๆเข้ามานะครับ เพียงทำแค่นี้คุณก็มีรายชื่อแล้วครับ นี่คือเทคนิคเชิงรุกนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ นี่คือเทคนิคเชิงรุกแบบที่หนึ่งนะครับ ง่ายสุดๆครับ เทคนิคที่สองครับ ผมเรียกว่าเทคนิคในการสร้าง visibility นะครับ วันนี้การสร้าง visibility เนี่ยนะครับ มันสร้างได้ทั้งเพจบน Facebook ตัวเอง อ๋อ เมื่อกี้ลืมพูดนะครับ ถ้าคุณเป็น Instagram Instagram นะครับ กลยุทธ์นี้ง่ายมาก follow ไป follow กลับครับ คนเล่น Instagram เล่นแบบนี้อยู่แล้ว follow ไป follow กลับ ใครเล่น TikTok follow ไป follow กลับ เทคนิคนี้ใช้ได้เหมือนกันหมด เทคนิคเชิงรุกแบบที่สองครับ ให้คุณไปสมัครนะครับโซเชียลอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง แต่อย่าเสียเวลานะครับ ไปอยู่กับมันตลอดเวลานะ แต่ผมแนะนำได้ว่ามันมีช่องทางนี้อยู่ เขาเรียกว่า LinkedIn นะครับ L I N K I D ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดไป search นะครับนะครับ ใน LinkedIn เนี่ยมันเป็นพื้นที่ในการหางาน แล้วก็เป็นการ present ตัวเองในเชิงการงานอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ไปสร้างโปรไฟล์ create profile แล้วเราก็ search เลยคุณอยากได้คน type ไหน คุณอยากได้ middle management คุณ search เลยครับ management คุณอยากได้ เอ อี account executive คุณไป search เอ อี ขึ้นมาเต็มเลย แล้วคุณก็ add เขา add เขา add เขา มีเบอร์โทรศัพท์ มี ไลน์ ไอ ดี ด้วยในบางที่ contact เลยครับ นี่คือการสร้างเทคนิคเชิงรุก เฮ้ย จะดีเหรอครับ ดีครับ เพราะว่าเราต้องการคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ผมถามนิดนึงครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับ เป็นปีที่เศรษฐกิจเนี่ยไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โรคระบาดยังไม่จบอย่างง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ทำงานในการประจำที่คิดว่าเขามั่นคงเขาจะไม่มั่นคงอีกแล้ว ปีที่แล้วหลายคนดึงมาจนสายป่านขาดแล้วครับ ปีนี้เจ้าของบริษัทจะต้องทำการนะครับเคลียร์พนักงานล็อตใหญ่ออกอย่างแน่นอน คุณเข้าไปเลยครับ แล้วก็ approach เลยครับ พวก middle management นะ พวก เอ อี account executive นะครับ พวกตำแหน่งสูงๆอ่ะ ปีนี้กระทบหนักแน่นอน นี่คือเทคนิคเชิงรุกครับ เทคนิคแบบที่สองคือ visibility คือการสร้างการมองเห็น คุณอยากให้ผมผมอยากให้คุณจินตนาการภาพนะ สมมุติว่าคุณเนี่ย ทุกคนผ่านการเรียนหนังสือมา ตอนเรียนมหาลัยนะครับ ตอนเรียนมัธยมก็แล้วแต่ คุณอาจจะเป็นเด็กหลังห้อง ผมเป็นเด็กหลังห้องครับ ไม่มีใครรู้จักคุณว่าคุณเป็นเด็กหลังห้อง แต่ใครที่เป็นหัวหน้าห้อง ใครที่โดดเด่น ใครที่พวกชอบกล้าแสดงออกชอบตอบคำถาม คุณจะจำเขาได้เสมอ คุณจะจำเขาได้มาจนถึงวันนี้จริงไหมครับ คุณจำหัวหน้าห้องคุณได้ไหม คุณจำเพื่อนที่ชอบนั่งหน้าและชอบตอบได้ไหม วันนี้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณจะสร้างรายชื่อออนไลน์ คุณจะต้องทำให้คนจำคุณได้ คุณสามารถที่จะไปหานะครับ qualify นะครับ หรือว่าว่าที่นะครับทีมงานของคุณเนี่ยในกลุ่มใน Facebook Live นะครับ ในที่ต่างๆบนโลกออนไลน์ได้ง่ายมากๆ คุณก็ไป search คุณอยากได้คนแบบไหนครับ คุณอยากได้คนที่พัฒนาตัวเอง คุณ search กลุ่มการพัฒนาตัวเอง คุณอยากได้คนที่เก่งการตลาดออนไลน์ คุณไปหาเพจหรือกลุ่มกูรูการตลาดออนไลน์ เขามักจะสอนคลาสฟรีอยู่แล้ว คุณเข้าไปในนั้น คุณจอยกลุ่มพวกนั้น คุณจอยไลฟ์สดพวกนั้นครับ แต่คุณต้องสร้าง visibility ความหมายของการสร้าง visibility คืออะไรครับ คุณจะต้องทำให้คนรู้จักคุณให้ได้นะครับผมพูดเรื่องนี้เสมอ ผมทำเรื่องนี้เสมอ ผมทำอย่างต่อเนื่อง ผมได้คนเป็นร้อยคน โดยที่เขา add ผมมา แล้ว add กลับ แล้วเป็น qualified lead แล้วผมสามารถจะสปอนเซอร์เขา ผมเคยชวนเขามาทำธุรกิจ ผมขายสินค้าเขาได้ อย่าถามว่าวิธีนี้ work หรือเปล่า คำถามคือคุณจะทำหรือเปล่า สร้าง visibility ครับ เข้าไปจอยในกลุ่ม เข้าไปจอยในกลุ่มเมื่อแอดมิน approve คุณแล้ว คุณสร้างโพสต์แนะนำตัว ถ้าเกิดคุณเข้าไปกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ คุณนั่งเลยครับหน้าจอคอมพิวเตอร์ยิ้มสวยๆ ยิ้มหล่อๆ แล้วก็โพสต์เลยว่า สวัสดีครับเพื่อนๆในกลุ่มการตลาดออนไลน์ครับ ผมพันนะครับ เป็นสมาชิกใหม่ในกลุ่มขอบคุณที่รับผม add เข้ามาในกลุ่มนะครับ ผมเริ่มต้นทำการตลาดออนไลน์นะครับ มีเทคนิคบางส่วนที่รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับ ขออยู่ในกลุ่มนี้เพื่อที่จะซึมซับเทคนิคจากเพื่อนๆนะครับนะครับ ยินดีรู้จักทุกๆคนนะครับ มันจะมีใครบางคนน่ะ มันจะมีใครบางคนน่ะที่ชอบคุยกับคุณน่ะ เขาจะเข้ามาสวัสดีครับ คุณพันสวัสดีค่ะ โอ้นี่ทำการตลาดอะไรอยู่บนแพลตฟอร์มไหน ผมทำตื้อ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 คุณคุยกับเขาครับ เขาคอมเมนต์มาคุณคอมเมนต์กลับให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ เมื่อเขาคอมเมนต์กลับคุณ add เขาเลยครับ คุณ add ปุ๊บเขารับ add คุณทันที ผมการันตีเทคนิคนี้ work สุดๆ นี่คือสร้าง visibility ง่ายสุดๆ คุณจะมีคนมากมายครับนะครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็ไลค์โพสต์ของคุณ คุณ add เขากลับจบครับ นี่คือ visibility หลังจากนั้นครับ เวลามีใครโพสต์อะไรดีๆ ในกลุ่มต่างๆ เหล่านั้น พยายามคอมเมนต์ให้คุณมีตัวตน ยิ่งถ้าเกิดคุณคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์จนกลายเป็น top fan ในเพจได้ คนจะอยากรู้จักคุณนะครับ คนจะอยากรู้จักคุณนะครับ นี่คือการสร้าง visibility ข้อสุดท้ายนะครับ คือการสร้าง credibility สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างเครดิต คุณจำได้ไหมครับว่าถ้าเวลาตอนคุณเรียนหนังสือเพื่อนคนไหนที่เวลาอาจารย์ถามคำถาม แล้วเขาตอบคำถามได้ เพื่อนคนไหนที่อาจารย์ให้การบ้าน แล้วทำคะแนนได้ดีแล้วอาจารย์เรียกมาแชร์ คุณจะจำคนนี้ได้ แล้วคุณจะนึกถึงเขาเวลาคุณอยากได้ความช่วยเหลือคุณจะนึกถึงเขาเหมือนกันเลยครับ การสร้างรายชื่อออนไลน์ ถ้าคุณมีเครดิตในเพจนั้นๆ ในเพจนั้นๆ ในกลุ่มนั้นๆ คุณสร้างความน่าเชื่อถือได้ คุณให้ประโยชน์กับคนได้ คนจะอยากรู้จักคุณอย่างมหาศาล ผมยกตัวอย่างนี้มาเป็นร้อยครั้งนะครับ แล้วมันยังใช้ได้เสมอ ผมยังทำแบบนี้เสมอ ผมเคยเข้าไปในกลุ่มคนชอบเที่ยวญี่ปุ่น ผมเขียนทริปนะครับ ผมเอารูปที่ผมไปล่าซากุระนะครับสามเมืองเจ็ดวัน โพสต์รูปที่ไม่มีเคยมีใครไปมาก่อน โพสต์รูปต้นซากุระเป็นแบบ wide angle นะครับ เป็นมุมกว้างสุดๆนะครับ เห็นผมภรรยาและลูกในตัวทั้งไม้ขีดอ่ะ แล้วทั้งเฟรมเนี่ยไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว แต่เต็มไปด้วยซากุระ full bloom คุณลองจินตนาการภาพภาพนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นภาพภาพนี้แล้วคุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น คุณอยากไปล่าซากุระเนี่ย คุณอยากรู้จักผมไหมอ่ะ ผมเขียนเลยว่าผมไปเมืองนี้ครับ ไปเมืองเอโอโมรินะครับ มาริโอคาคุโนดาเตะนะครับนะครับ อากิตะ สามเมืองที่คนไทยไม่เคยไปนะครับ แล้วโชว์ภาพแบบนั้นเนี่ย แล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยผมไปล่ามาครับ นี่ขออนุญาตแบ่งปันภาพนิดนึงนะครับ ใครสนใจตารางการเที่ยวทริปสามจังหวัดนี้ทักผมมาส่วนตัวนะครับ โอ้โห โพสต์นั้นพันไลค์ร้อยเจ็ดสิบคนคอมเมนต์ มีประมาณสามร้อยคน add ผมมาแล้วขอทริป แค่นี้เองครับ คุณได้ทั้ง visibility คุณได้ทั้ง credibility คุณอยู่กลุ่มไหนก็ได้ กลุ่มที่คนมีความชื่นชอบนะครับกำลังจะล็อกดาวน์อีกรอบ คุณไปกลุ่มหม้อทอดเลยครับ คุณไปทำหมูกรอบนะครับ อีกรอบเลยครับ ตอนนี้คนลืมหมูกรอบไปแล้ว คุณรีบซื้อหมูกรอบมา คุณทำหมูกรอบ คุณเขียนหมูกรอบ คุณทำให้มันแจ๋ว คุณโพสต์ปึ้งจะมีคนขอสูตรคุณอย่างแน่นอน ผมการันตี นี่คือสามเทคนิคนะครับในการสร้างรายชื่อนะครับที่ผมการันตีกับคุณได้ว่า แม้ว่าวันนี้คุณเป็นคนใหม่ ไม่เคยเล่น Facebook เลย คุณเปิด Account วันแรก คุณสามารถสร้างรายชื่อ สามพัน ห้าพัน รายชื่อได้นะครับ ภายในเวลานะครับ ไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกๆคนไว้ในวันนี้ นี่คือเทคนิคนะครับ ที่อยากจะบอกเลยว่านะครับ Effective แน่นอน และสำหรับทุกๆท่าน สามสิบเจ็ด ท่านที่ฟังซูมอยู่ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะเพิ่มเทคนิคเพิ่มเติมให้กับทุกๆท่านครับนะครับ ผมจะเพิ่มเทคนิคทุกๆคนให้กับทุกๆท่าน นั่นก็คือคุณเมื่อคุณได้เขามาอยู่ใน circle คุณแล้วอ่ะ เมื่อคุณคนมัน add เพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่า Facebook Algorithm หรือการจัดการมองเห็นของ Facebook เนี่ย มันเป็นยังไง Facebook มันจำกัดการมองเห็นครับ มันจำกัดการมองเห็น คุณจินตนาการเพื่อนนะครับว่าถ้าคุณมีเพื่อน ห้าพัน คนเนี่ย แล้ว Facebook ขึ้น feed ห้าพัน คนให้คุณตลอดเวลา Facebook คุณจะเหมือน slot machine ครับ มันจะวิ่งตลอดเวลา Facebook มีการกรองโพสต์ เขาจะกรองโพสต์นะครับของเพื่อนใหม่ให้เห็นเสมอ วันนี้ผม add คุณ A เข้ามา ผมจะเห็นโพสต์คุณ A เจ็ด วัน เจ็ด วันฟังเลขตัวนี้ดีๆนะครับ คุณจะเห็นโพสต์เขาแค่ เจ็ด วัน ถ้าคุณไม่คลิกโพสต์เขาเลยภายใน เจ็ด วัน คุณจะไม่เห็นเขาอีกเลย คุณจะไม่เห็นเขาอีกเลย คุณกับเขาจะไม่มีการเห็นโพสต์อีกเลย แปลว่าเขาจะเข้ามากักพื้นที่เพื่อนของคุณ เราไม่ต้องการครับ เรา add เพื่อนใหม่มา เขาคือ potential customer เขาคือ potential ทีมงานของคุณ เมื่อคุณเห็นโพสต์ของเขา คุณต้องไลค์ต้องคอมเมนต์ คุณต้องไลค์ไลค์ไลค์คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ และเขาก็จะเห็นโพสต์ของคุณนะครับ เทคนิคนี้คือเทคนิคที่หนึ่ง คือการสร้าง engagement คือการสร้างการเชื่อมโยง คือการ connect ครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผมจะใช้ส่วนตัว ผมจะหาสมุดเปล่าหนึ่งเล่ม ผมจะหาสมุดเปล่าหนึ่งเล่มครับ สมมุติว่าวันนี้ผม add เพื่อนใหม่มาสิบคน เพื่อนใหม่สิบคนเห็น add ผม ผมตั้งใจจะ recruit สิบคนนี้นะครับ เวลาเขาเห็นโพสต์ ผมเห็นโพสต์เขาปุ๊บ ผมจะไลค์ไลค์ไลค์แล้วผมจะจดชื่อว่าวันนี้นี่คือสิบคนใหม่ที่ผมไลค์นะครับสิบคนใหม่ที่ผมเริ่ม connect นะครับ เวลาผมจะติดตาม follow up ในวันรุ่งขึ้นหรือวันถัดไป ผมจะดึงสิบคนนี้มา แล้วเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขา แล้วผมจะไลค์สามโพสต์ถึงห้าโพสต์ของเขา และคอมเมนต์หนึ่งโพสต์หัวใจสำคัญคือคอมเมนต์นะครับ ไลค์คือการกดกริ่ง คอมเมนต์คือการสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างพูดจากันนะผมยกตัวอย่างผมเจอนาย A ครับนาย A เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งสมมติชอบวิ่งเข้าออกกำลังกาย ผมเพิ่ง add นาย A มา วันนี้เป็นวันแรกที่ผมเริ่ม connect กับ A ผมไลค์ A ครับ โพสต์สองโพสต์แล้ว แต่ผมจดเลยว่าผมเริ่มไลค์ A แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้วันมะรืนครับ ผมจะหยิบ list เล่มนี้มาแล้วผมจะเปิดอ๋อ A ผมเคยไลค์แล้วนี่หว่า ผมเข้าไปดูโปรไฟล์เขาครับ ผมไลค์สามถึงห้าโพสต์ติดกัน ผมหาโพสต์วิ่งหนึ่งโพสต์ของเขา แล้วก็บอกว่าโหสุดยอดเลยครับคุณ A วิ่งโพสต์โอ้วิ่งเร็วมาก ปกติวิ่ง pace ห้าเหรอครับ ปกติวิ่งแถวไหนหรือเปล่า ผมคอมเมนต์แบบนี้ไปผมการันตีครับเขาคอมเมนต์กลับ เมื่อเขาคอมเมนต์กลับผม inbox คุยเลยครับ inbox ไปคุยอะไรครับ สวัสดีครับ โอ้คุณเอแบบวิ่งเหรอครับโน่นนี่เนี่ย เห็นคุณเอเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งด้วย เอ้คุณเอทำอะไรครับนะเป็นยังไงบ้างนะครับ สุขภาพเป็นยังไงนะครับ แล้ว work from home หรือยังครับ คุณเอทำงานอะไรถามได้ไหมครับนะครับ คุยเลยครับ กระทบไหมครับ เป็นยังไงบ้าง คุณเอ happy กับงานที่คุณเอทำไหมครับนะคุณเออยากสร้างธุรกิจเพิ่มไหมครับนะครับ ถ้าคุณเออยากสนใจอยากมีธุรกิจ ผมมีคลิปสั้นๆประมาณสิบนาทีขออนุญาตส่งให้คุณเอดูได้ไหมครับ ถ้าเขาโอเคส่งเลย ถ้าเขาไม่โอเคทำไงครับ Next ครับ อย่าลืมว่ารายชื่อเหล่านี้เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อน ถ้าเขาจะไม่ชอบเรา ถ้าเขาจะไม่โอเคกับเรา เราปล่อยเขาไว้ใน circle ของเราครับ ให้เขาเห็นการโพสต์ การ branding การสร้าง visibility การสร้างเครดิตของเรา หลังจากนี้เป็นหน้าที่นะครับ ที่เราจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือบน Facebook ส่วนตัวของคุณเองแล้วนะครับ คุณสร้างเห็นผลสำเร็จของคุณ คุณช่วยทีมงานให้สร้างรายได้ได้ คุณสามเดือนช่วยทีมงานได้ คุณช่วยลูกค้าไปถึงเป้าหมายได้ นี่คือสิ่งที่คุณ A จะเห็นครับ แล้ววันหนึ่งคุณ A ก็อาจจะอยากกลับมาคุยกับเรา หรือวันหนึ่งที่เราทักกลับไปวันที่คุณ A เบื่องาน เมื่อนั้นเขาจะพร้อมทำธุรกิจกับเราครับนะครับนี่คือเทคนิคนะครับ ฟังดูง่ายมาก ฟังดูโอ้โห so simple ครับ แต่หัวใจสำคัญก็คือ มันไม่ใช่อยู่ที่วิธีการ มันอยู่ที่วันนี้คุณลงมือทำหรือเปล่านะครับ วันอยู่ที่วันนี้คุณลงมือทำหรือเปล่า ทุกๆความสำเร็จล้วนแล้วเริ่มต้นจากก้าวแรกในการลงมือทำนะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะครับ ร้อยลี้หมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก มีคำพูดหรูๆมากมายนะครับ ที่จะบอกให้คุณ action แต่มีเพียงการกระทำของคุณเท่านั้นที่จะพิสูจน์ว่าวิธีนี้มัน work มีเพียงการกระทำของคุณเท่านั้นครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจเครือข่ายของคุณได้ ผมอยากจะบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ธุรกิจผมพูดคำนี้เสมอ ผมบอกตัวเองแบบนี้เสมอ ธุรกิจเครือข่ายนะครับ ตั้งแต่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดมาจนถึงวันนี้เติบโตทุกปีอย่างต่อเนื่อง และธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่ผมบอกเลยว่าอีก ห้า ปี อีก สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปี มันก็จะเติบโตอยู่ เพราะเทคนิคหรือการทำธุรกิจของเราเนี่ย มันต้องใช้มนุษย์ทำ มันต้องใช้ความสัมพันธ์ มันต้องใช้มนุษย์ทำครับ เอ ไอ คอมพิวเตอร์ การเขียนบอท มันทำแทนเราไม่ได้ ธุรกิจนี้เติบโต การสร้างธุรกิจเครือข่ายของคุณในวันนี้ ในปีนี้นะครับ มันจะอยู่กับคุณและครอบครัวคุณไป ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี นี่คือการสร้างธุรกิจแล้วจบในรุ่นคุณ ในรุ่นลูกคุณ และในรุ่นหลานของคุณ ธุรกิจที่เติบโตกันมาตลอดนะครับ ใน สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มีสินค้ามากกว่าแสนล้านล้านบาทถูกกระจายบนธุรกิจเครือข่าย แต่ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่คนเข้าใจมันน้อยที่สุด และคนรู้เทคนิคในการทำมันน้อยที่สุด คุณคือคนที่โชคดีมากนะครับ คุณอยู่ในทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจเครือข่าย คุณอยู่ในทีมงานที่ผู้นำสร้างผลลัพธ์ไม่ธรรมดา สร้างผลลัพธ์ที่น่าจดจำในอุตสาหกรรมนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วคุณได้เทคนิคแบบนี้ คุณสามารถที่จะพาลูกทีมแล้วก็ส่งต่อมันได้ทันทีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยู่ถูกที่ คุณอยู่ถูกอุตสาหกรรม คุณอยู่เครือข่าย คุณอยู่ถูกทีมมากๆแล้ว ขอเพียงแค่คุณใช้หลักการที่ผู้นำแบ่งปันออกไปสร้างธุรกิจครับ คุณใช้หลักการที่ผู้นำแบ่งปันออกไปสร้างธุรกิจนะครับ วันนี้ผมพูดไปนะครับ คนฟังร้อยคนจะมีคน แปดสิบ คนเห็นด้วยกับวิธีนี้ ยี่สิบ คนจะไม่เห็นด้วยแล้วบอกว่าไม่ทำ ไม่เป็นไรครับ แปดสิบ คนที่ทำ สี่สิบ คนจะลงมือทำ อีก สี่สิบ คนรู้ดีตื่นเต้นแต่จะไม่ลงมือทำ คำถามคือ สี่สิบ คนที่ทำกับ สี่สิบ คนที่ไม่ทำ ผลลัพธ์อีก สามสิบ วันหลังจากนี้อะไรคือแตกต่างกันครับ บูม ผมบอกเลยปลายทางครับ อีก สามสิบ วัน รายได้ของ สี่สิบ คนที่ลงมือทำจะก้าวกระโดดและเติบโต สี่สิบ คนที่ไม่ลงมือทำรายได้จะเท่าเดิม ยี่สิบ คนที่ไม่เห็นด้วย เขาอาจจะจากธุรกิจนี้ไปในอีก สามสิบ วันคำถามวันนี้ก็คือคุณอยากเป็นคนคนไหนครับ คุณอยากคนเป็นคนที่อีก สามสิบ วัน รายได้คุณก้าวกระโดด คุณอยากเป็นคนที่ สามสิบ วัน รายได้คุณเท่าเดิม หรือคุณอยากเป็นคนที่อีก สามสิบ วัน คุณหายจากธุรกิจนี้ไป คำตอบอยู่ที่ตัวคุณเองครับนะครับ วันนี้วิธีการไม่ได้สำคัญเท่ากับการลงมือทำวันนี้นะครับ how to ไม่ได้สำคัญเท่ากับ energy หรือความต้องการในเป้าหมายของคุณนะครับยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ opportunity วิ่งเข้าใส่คุณง่ายมาก คุณอยู่กับมือถือเนี่ยมันมีโอกาสวิ่งเข้าใส่ มาในหน้าจอตลอดเวลา แต่ผมบอกเลยว่าไม่มีโอกาสไหนที่จะทำแล้วจบนะครับ ไม่มีโอกาสไหนนะครับ ที่มันจะคุ้มค่าความเหนื่อยของคุณ เท่ากับการสร้างธุรกิจเครือข่ายอีกแล้ว วันนี้คุณอาจจะบอกว่าไปขายของนะครับ ขายปลีก คุณอาจจะไปทำนู่นทำนี่คุณอาจจะนำเข้าสินค้าที่คุณทำได้ครับ มันอาจจะทำให้คุณได้เงิน แต่มันไม่ทำให้คุณได้อิสระในชีวิต ถ้าคุณต้องการอิสระ ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่ง และคุณต้องการความมั่นคง สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณได้คือการสร้างเครือข่าย ผมฟันธงเลยนะครับ แต่คุณต้องฉลาดทำ คุณสร้างเครือข่าย โดยใช้เครื่องมือรอบตัวที่มันทวีคูณให้มันได้ แล้ววันนี้ผมได้แบ่งปัน สาม เทคนิคในการทวีทวีคูณรายได้ของคุณไปแล้ว คำถามสุดท้ายครับ คุณจะลงมือทำ แล้วอีก สามสิบ วัน คุณมีรายได้ก้าวกระโดด หรือไม่ คุณตัดสินใจเองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในเช้าวันนี้นะครับ